สวัสดีค่ะ Welcome to my channel 2 person.
Welcome back. Yeah. Today we will migration video six
Korean male idol kpop
fan camp แบบ sexy fan camp นะคะ
Part 1 นะคะ
Part 1 โอเค go
เริ่มกันเลยนะคะ
เริ่มเลยค่ะ
กำลังไปอีก
ปีดาปา
King Will นี่ไงโอ้ยใส่ในไทยด้วยใส่เสื้อยืดนะคะ
ในใครวะ
นี่ไงคนข้าง
ทาคุยะ เอ็งชื่อทาคุยะจริงๆใช่ปะ
เชิดไปอีก มาแล้วค่ะเนี่ย
แท้ ฮยอง
รวนนิดนึงนะคะเมื่อกี้ มีแต่ร่อนเอวเนาะ
ก็มันแบบ sexy male idol kpop อะไรอย่างงี้ แดเมนฉันอีกแล้วแกเอ๋ย แดแดแด No mercy นั่นโอ้ยพี่มิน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  Oh my god
ฉันเคยเห็นรูปตอนเด็กนางอะ
โอ้ยโซ่
โอ้
ว้าวหัวกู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  Monster X นะคะ Monster X My man My man my man my man โหยา
อาฟิน
เฮีย
โอ้ my แรงกว่าหมาอีก ลูกไฟกลัวลวกมือมาก
ไหน
นี่ไงที่มันขึ้นมา
มันอยู่ห่างกันเลย
โอ้ย
จนโฮพี่คุณอยู่ไหนวะ กูอยากสมัครเป็นแดนเซอร์เลยอ่ะ
อุ้ย
โอ้ my god
งานนี้แดนเซอร์ถูกเผาบ้านค่ะ
แทมิน ไม่แมนอีกแล้วค่ะทุกคน
ดู
อุ้ยเฮีย จะจบแล้วเอ้ยทำไมจบเร็วไม่เข้าใจเว้ย
This is fan come sucker them in the comment จบ
ค่ะ
แล้วนะคะ
จบแล้วนะคะตบมือค่ะทุกคน
กับการ reaction ของวิดีโอ
Sexist Sexist Sexiest Korean male idol K-pop fan cam part 1
Korean Idol Kpop มี part 2ยังคะ
เองไม่ได้โหลดมาไม่ใช่เหรอ
ไม่มี part 2ป่ะล่ะ
มีแต่เองเอ้ยไม่มีมั้งไม่รู้อะนะเหมือนว่ายังไม่ได้ทำ
งั้นเดี๋ยวถ้ามีเรามาทำอีกเนาะ
ใช่
วันนี้ก็มาแค่นี้ไม่หายคิดถึงหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวจะทำอีกอันหนึ่งแต่ตอนนี้ ลาไปก่อนกับคลิปวิดีโอนี้นะคะทุกคน
อันนี้ก็ต้องไปพังๆเนาะ
พัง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 
แหน่เจเกพังพังพัง นะคะแต่งหน้าเพื่อมาไม่กี่วินี่เองนะคะ
เราก็จะทำอันต่อไปนะคะเสื้อซ้ำกันไม่ต้องตกใจเพราะว่าแบบทำมันเดียวกันเข้าใจป้า ไป
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้นะคะ subscribe ด้วย
อะไรอ่ะ
เปล่าก็มาไว้เฉย
เดี๋ยวเราจะเขียนร้านให้นะคะ
ร้านของพวกเราสองคนนะคะ เป็นร้านเสื้อผ้าแล้วก็
ร้านอะไรนะ เจนะ
JA GILL Shop เป็นร้านเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เครื่องสำอางนะคะ กับครีมต่างๆนานานะคะ สามารถไปกด follow แล้วก็ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
ไปดูได้นะคะ ในร้านมีหลายอัน อันนี้จะแบบเสื้อผ้าแบบ เกาหลีเกาหลีแบบเสื้อขอบอะไรอย่างนี้
เห็นไหมเนี่ย
แล้วก็แบบ กระโปรงไอกระโปรงทรงเทนนิสอะไรอย่างนี้นะคะ มีกางเกงขาสั้นด้วยมีทุกอย่างเลย
นะคะ
ใครอยากอัปเดตตัวเองให้ดูสวยพุ่งแบบ idol เกาหลีเชิญนะคะทุกคนดูแลตัวเองโดยการกดเข้าไปดูสินค้าที่จะทำให้ตัวเองปรับตัวขึ้นให้เป็นคนที่สวย
จะทิ้งไว้นะคะ
สง่าราศีเนาะ
จะทิ้งข้อความไว้ในวิดีโอ
ขี้เกียจทำค่ะ ก็เลยต้องเขียนนี้ไว้
งั้นเดี๋ยวกูทำเองกลับไป
ไปไว้ตรงนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
เจอกันคลิปหน้า
ยหน้าเต็มไปกว่านี้ไม่มีอีกละ
ฝากกด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
กด subscribe like and share my video.
แล้วก็ขอบคุณ dislike ด้วยนะคะ ทุก dislike เลยค่ะ
Thank you dislike for my video.
บ๊ายบาย Thank you for watching.
Thank you. Bye.
ยไปกดได้แล้วค่ะเพื่อน
ตัดไปเลย